สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแฮมแล้ว นี่ปู่พามาเก็บกระเทียมป่าแฮมแล้วเจ้า ป่าเก่าป่าเดิม เต็มไปหมดเลยเจ้าพ่อกะ ฮัน ป้าป๋าอยู่นู่นเจ้า วันนี้มาสองคนกับป้าป๋า ลูกหมูบ่ได้มาเจ้า นี่ นักขนาดเจ้าพ่อกะ งามงาม ฮั่นน่ะ นี่ มาเจ้ามามาเก็บกระเทียมป่าเตยกันฮั่น ของปีนี้เจ้าสองพันยี่สิบห้างามขนาด เก็บกันเลยเจ้า โน่นป้าป๋าเก็บกันนั้น คนอื่นเขาเก็บตั้งแต่น้อยๆเขาเอา คันส้ม ปู่บ่มักเจ้าปู่กินแต่ใบก็เลยมาตอนนี้ งาม นี่ดอกมันเจ้า อ่อนๆเลย